You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับที่ธนาคารของเรานะครับสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับเกียรตินาคิน
ฮะ ก็เมื่อคืนนะครับเกียรตินาคินรายงานงบออกมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกไตรมาสที่ทำได้ดีนะครับแล้วก็กำไรเป็น Record High นะอ่อนๆก็คือชนะเอ่อ High เดิมไปประมาณยี่สิบล้านนะครับ
อืม
เอ่อกำไรออกมาบวก สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับในไส้ในเนี่ยเอ่อดีกว่าเราคาดประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่เยอะมากแต่ว่าดีกว่าตลาดคาดเยอะนะครับประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
มาจากฝั่งรายได้เลยทั้งรายได้ดอกเบี้ยที่ที่ที่สูงกว่าคาดนะครับแล้วก็รายได้จากค่าธรรมเนียมที่ดีกว่าคาดนะครับค่าธรรมเนียมมาพร้อมกันก็คือมาจากการปล่อยสินเชื่อที่ที่ทำได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจ Bancassurance ก็คือขายประกันผ่านแบงก์เนี่ยที่ทำได้ดีขึ้นนะครับสินเชื่อไตรมาสนี้เนี่ยเติบโตได้ดีนะครับพี่บอมโตได้สัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year นะครับนี่แบงก์นะครับเติบโตที่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
<chuckles>
มาจากหลาย segment เลยนะครับ
อืม
segment ที่เด่นก็คือตัว corporate loan หรือสินเชื่อลูกค้ารายใหญ่
อืม
นะครับที่โตเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Q on Q เอ่อ Q on Q ด้วย
ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ แบงค์นะเนี่ยนี่แบงค์นะครับ
Q on Q นะครับ จะโตเยอะมากนะฮะ
<chuckles> อืม
เอ่อก็มาจากหลาย segment ด้วยหลายหลายอุตสาหกรรมนะครับมาจาก real estate นะครับมาจากกลุ่มโรงไฟฟ้า transport commerce นะครับก็เห็นภาพการฟื้นตัวนะครับหรือว่า investment เนี่ยของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยในแทบทุก
อืม
sector เลยนะครับหลังจากที่เราเริ่มเอ่อ
อืม
reopening ขึ้นมานะครับแล้วก็เอ่อผมมองอย่างนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าแบงก์เล็กเนี่ยปกติ corporate loan เนี่ยจะสู้แบงก์ใหญ่ไม่ได้นะเพราะว่า cost of fund เขาอะมันแพงกว่า
ใช่
ส่วนใหญ่ corporate loan ก็จะไปใช้แบงก์ใหญ่อันนี้มัน spill over มาถึงแบงก์เล็กด้วย Tisco ที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะก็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 เห็นภาพนี้เหมือนกันนะครับแปลว่า
อืม
read through ไปงบแบงก์ใหญ่เนี่ย corporate loan ก็น่าจะโตดีเช่นกันนะอันนี้อันนี้เป็น expectation ของผมนะนะครับตัวที่สองที่โตได้ดีก็คือบ้านกับรถ นะครับเอ่อหนี้บ้านหนี้รถยังคงโตได้ดี นะครับเอ่อ เค เค พี ก็ยังปล่อยยังเห็น growth มาสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่อ Q on Q นะครับ
อืม
เอ่อไตรมาสนี้รถมือสองก็ดีอันนี้ภาพเห็นภาพเดียวกันกับ
อืม
Tisco เลย นะครับว่ารถมือสองมาได้ดีนะครับ เค เค พี ก็เป็นเจ้าตลาดรถมือสองอยู่แล้วนะครับ
อืม
เอ่อส่วนที่ยังโตได้ค่อนข้างด้อยเนี่ยก็คือ เอส เอ็ม อี นะครับเป็นไปตามเอ่อ K-shape เลยนะฮะฝั่งบนๆก็โตดีนะฮะ เอส เอ็ม อี ยังเป็นอันหนึ่งที่โตช้า นะครับแต่เริ่มกลับมาโตแล้วนะ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อืม
ในไส้ในก็ยังเป็นพวกบางทีก็ปนกับพวก soft loan อะไรพวกนี้เข้าไปด้วย นะครับก็แปลว่า เอส เอ็ม อี ยังฟื้นได้ไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับก็เป็นภาพกว้าง broad base ที่เห็นกันนะครับ อันที่ทำได้ดีอีกอันหนึ่งเนี่ยคือ Bancassurance
อืม
นะครับที่โตโตมาสักประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
อันนี้แบบเริ่มกลับมาหลังจาก reopening นะครับการ contact ลูกค้าหรืออะไรพวกนี้เริ่มดีขึ้นนะครับภาพเดียวกันกับ Tisco เหมือนกันนะครับดังนั้นผมว่า Bancassurance อาจจะเป็น industry wide นะที่แบบว่าคนอื่นก็น่าจะเห็น Bancassurance ที่ดีด้วยเช่นกันผมแอบอัปเดตตัว monthly premium นะฮะของของของตลาดประกันเดือนสิงหาก็โตได้ดี
อืม
นะครับก็แบบว่าเฮ้ยมันเริ่มกลับมาแล้วฝั่งธุรกิจประกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยคือคุณภาพสินทรัพย์ นะครับเอ็น
อืม
พี แอล ของ เค เค พี เนี่ยคงที่อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน
อืม
นะครับแม้ว่าจะมาตรการช่วยเหลือต่างๆเริ่มหมดไปแล้ว นะครับก็แปลว่า Asset Quality ยังพอคุมได้นะครับแต่ Management ตั้งสำรองสูงขึ้นนะแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับจากประมาณหนึ่งร้อย basis point เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า basis point นะครับเพื่อคงตัว coverage ratio เนี่ยให้อยู่สูงระดับสัก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมว่าก็น่าจะยังพออยู่นะครับเมื่อไม่ดูจากแนวโน้มแบบนี้นะครับ ในไส้ในเนี่ยจะมีอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ ขาดทุนรถยึด ที่สูงขึ้น
อืม
นะครับเป็นสักสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน นะครับอันนี้บวกเยอะนะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแต่ว่าคิดว่ามาจาก number นะก็คือยึดรถมาขายเยอะ นะครับไม่ใช่ว่าขาดทุนต่อคันนะเยอะ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีคือเหมือนกับพูดง่ายคือเรา cut loss ในที่ที่มันที่มันสูงนะฮะ
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็น timing ที่ลดราคารถมือสองเนี่ยกำลังดีนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เราก็เห็นด้วยเรากับกับกลยุทธ์ตรงนี้นะครับ ส่วนภาพไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าปกติแล้วไตรมาสสี่เนี่ย seasonal bank มันจะมีค่าใช้จ่าย
อืม
ต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็ตัว อาจจะมีพวก reserve หรือพวกนี้เข้ามานะซึ่งเป็น seasonal ของมันไม่ได้แปลว่ามันแย่นะฮะดังนั้นไตรมาสสี่อาจจะแพ้ไตรมาสสามนิดหน่อยอันนี้ในวิวเรานะครับแต่ถ้าดูทั้ง
อืม
ทั้งปีเนี่ยเก้าเดือนออกมาเนี่ยกำไรคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมทำแล้ว นะครับ
โอ้โฮ สบายแล้ว
นั้นมี room มี room นิดหน่อยที่เราต้องปรับกำไรขึ้น นะครับก็เดี๋ยวรอดู
อืม
analyst meeting เนี่ยวันที่ยี่สิบห้านะครับถ้าภาพไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้ก็น่าจะต้องมีการปรับประมาณการนิดหน่อยครับ
ครับ
คำแนะนำยังเป็นซื้อเหมือนเดิมราคาเป้าหมายตอนนี้เก้าสิบ
อืม
บาทนะครับก็ยังมี upside อยู่พอสมควรฮะ
ไอซ์พี่ถามสามเรื่องเลยเรื่องแรก เหมือนรอบเนี้ยอย่างที่ไอซ์เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่า Finance งบ คิว สาม อาจจะไม่ค่อยดี แล้วเมื่อกี้น็อตก็บอกว่าเฮ้ย downgrade ลง แต่เหมือนแบงก์อ่ะมันดูดีอ่ะไอซ์ลงรายละเอียดนิดนึง
ผมมันเป็นเหมือนกับ มันเป็น K-shape recovery นะผมว่าเอ่อ
อืม
ตัวฐานลูกค้าแบงก์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ middle income นะถึงถึง
อืม
high income นะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยก็เริ่มเริ่มฟื้นได้ดีนะครับใครสังเกตก็คือจริงๆห้างในเมืองเนี่ยโอ้โฮคนเยอะนะฮะกำลังซื้อคนเนี่ยที่ที่ที่เป็น
อืม
middle income เนี่ยยังดีอยู่นะครับนั้นแบงก์ก็เลยเหมือนกับพอเริ่มออกหมดมาตรการต่างๆแบงก์ก็เลยเริ่มพยุงได้แล้วแบงก์เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ส่วนเป็นครึ่งเลยแหละที่เป็นพวกสินเชื่อธุรกิจนะรายใหญ่
ครับ อืม
corporate อะไรพวกนี้ซึ่งเขาหน้าตักโอเคนะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือเขาก็ส่งผ่านต้นทุนชีวิตต้นต้นต้นทุนอ่าของเขาเนี่ยให้กับตัวประชาชนหรืออะไรพวกนี้ได้นะนึกออกไหมราคาข้าวราคาอะไรทุกอย่างมันขึ้นหมดนะครับเขา
อืม อืม
pass through ตรงนี้ไปได้นะครับดังนั้นกลุ่ม finance เนี่ยที่ฐานลูกค้าเป็น middle to low income เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าค่าครองชีพเนี่ยสูงขึ้นนะครับ
อืม แต่ฝั่ง Corporate Bank เนี่ยน้อยเลยเออ
รายได้ครัวเรือน ใช่แล้วก็สองปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโควิดมาก็จริงนะครับแต่ว่ารัฐบาลก็ช่วยเยอะนะฮะรัฐบาลเขาก็
อืม
เอ่อใจดีครับมีพวกเราชนะไทยชนะคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งแม้ว่าจะมีถึงปีนี้นะมีเฟสผมนับไม่ถูกแล้วไม่รู้มีกี่เฟสแต่ว่าคนละครึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็วงเงินมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะ
อาใช่เห็น
ก็จะเห็นว่ารัฐภาครัฐก็ช่วยได้น้อยลง
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องค่าครองชีพเนี่ยมันเลยกระจุกอยู่กับคน middle to low income มากกว่าแล้วมันภาพนี้ก็เลยสะท้อนไปที่กลุ่ม Finance แต่ไม่สะท้อนมาที่กลุ่มแบงก์
อืม อืม
นะครับกลุ่มแบงก์กลับกลายเป็นว่าค่อยๆเก็บขึ้นมาได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับผมว่าภาพน่าจะเป็นประมาณนี้ครับมันคือ K-shape ครับ
อืมโอเคนะครับแล้วไอซ์แตะอีกประเด็นนิดนึงคือที่เมื่อกี้ไอซ์พูดคำว่า spill over effect ของ loan growth ซึ่งโดยปกติแล้วอะแบงก์ต้องบอกว่า เค เค พี กับ Tisco ก็จะเป็นแบงก์ที่ขนาดกลางแล้วกันเมื่อเทียบกับแบงก์ใหญ่ๆนะครับแต่ในขณะเดียวกัน loan growth ที่ไอซ์เคยพูดว่า Tisco ก็พลิกกลับมาโตในรอบ สองสาม ไตรมาส เค เค พี loan growth ก็โตดีกว่าคาดไอซ์กำลังจะบอกว่าไอ้วันเนี้ยวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี้ยที่ทั้ง KBank เอส ซี บี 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 แอล เค ที บี ทหารไทยตัวอื่นๆเนี่ยนะครับกำลังจะมีการรายงานอ่ะไอซ์คิดว่าดูอย่างเงี้ยค่อนข้างอุ่นใจกับ Loan Growth สรุปแบบนี้พอได้ไหมครับ
อ่าจริงๆจริงๆก็ว่า corporate loan น่าจะเป็นตัวเป็นพระเอกนะที่เข้าเข้ามาช่วยในในไตรมาสนี้เพราะว่าผมว่าแบงก์ใหญ่น่าน่าจะได้แชร์
ในรอบนี้
corporate loan มาพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าคอมเมนต์หนึ่งจาก Tisco ก็คือว่าเขาตลาดตราสารหนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันแพง
ถูกใช่
เอ่อ bond yield มันขึ้นใช่ไหมครับ
มันเลยชิฟมา
เขาก็สวิตช์มามาอยู่กับแบงก์บ้างนะครับก็อาจจะสวิตช์มาเยอะเหมือนกันนะจนมัน
ใช่
spill over มาถึงแบงก์เล็กอะเพราะปกติแบงก์เล็กเนี่ยจะได้แชร์
อืม ใช่
corporate loan เนี่ยไม่ง่ายเท่าแบงก์ใหญ่นะเพราะแบงก์ใหญ่เขามี relationship ที่ดีกว่ามีมี ecosystem ที่มันกว้างกว่านะครับ
ใช่ครับ
ดังนั้น พรุ่งนี้เป็นต้นไปแบงก์ใหญ่จะเริ่มรายงานกำ กำไรออกมาน่าจะเห็นภาพนี้นะครับอีกอันที่อุ่นใจคือคือ asset quality นะพี่บอมที่สองตัวเนี่ยออกมาดีกว่าที่ผมคาดทั้งสิ้นเลย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้า read through ไปแบงก์ใหญ่ก็ก็มีลุ้นเหมือนกันว่า asset quality มันจะไม่ได้ ออกมาเป็นภาพที่เลวร้ายนะฮะ
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆอันนี้ผมกำลังจะพูดให้กับทุกท่านฟังนิดหนึ่งก็คือ สิ่งที่เมื่อกี้ไอซ์พูดไปเนี่ยคือต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ bond yield ของบ้านเราเนี่ยนะครับมันอยู่ระดับบริเวณประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสมมติผมนับ สิบ ปีแล้วกันเอาคร่าวๆนะ สิบ ปี นะมันอยู่มันอยู่บริเวณประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไล่ขึ้นมานะครับ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าขึ้นมา สอง กลางๆ สอง ปลายๆแล้วก็มา สาม ต้นๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ต้นทุนอย่างที่ไอซ์พูดไปเนี่ยเวลาบริษัทบริษัทหนึ่งครับเขาจะมีการระดมทุนคือ asset มันคือ liability กับ equity ถูกไหมแล้วเวลาดูทุนของเขาอ่ะคุณก็จะมี liability กับ equity equity ก็คือฐานทุนเช่นการเรียกเพิ่มทุน อาร์ โอ หรือเป็น warrant หรือเป็นอะไรอะไรต่างๆก็ตามนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัวหนี้นะครับซึ่งตัวหนี้เนี่ย มันก็จะมีสองทางเลือกใหญ่ๆนะครับก็คือการกู้ยืมธนาคารกับการออก rate bond ของตัวเองนะครับซึ่งการออกบอนด์ของตัวเองเนี่ยคุณคุณจะได้เรตติ้งระดับไหนขึ้นอยู่กับว่า performance ของบริษัทคุณเป็นยังไงแข็งแกร่งขนาดไหนถ้าบริษัทคุณดีคุณได้เรตติ้ง A คุณก็ต้นทุนของการออก debenture คุณก็ถูกนะครับอย่างปูนใหญ่อย่าง ซี พี ออ อย่างเงี้ยนะครับแต่บางบริษัทเช่น finance ระดับเล็กๆที่เมื่อกี้น็อตพูดมาว่าเฮ้ยเอ่อมันมันแบบโหกำไรแบบหลักสิบอะพอเวลามันหายไปห้าล้านมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแบบมันมียี่สิบล้านมันหายไปห้าล้านนี่มันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรตติ้งพวกนี้บางทีก็จะไม่ได้เรตติ้งพอไม่ได้เรตติ้งปุ๊บคุณก็ต้องออกดอกเบี้ยแบบ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นภาพว่าอ่ะมันก็กระทบนะครับแต่ว่าบางบริษัทที่อย่างเป็น corporate อ่ะเขาก็ไม่มีเรตติ้งนะครับอาจจะเป็นเรตติ้งไม่ได้ดีแบบ triple A อาจจะเป็น B ลงมาอย่างเงี้ยมันก็ยังเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แต่กำลังจะบอกว่าไอ้เรตติ้งพวกนี้มันก็ลิงก์กับพันธบัตร เพราะพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันมีการ sideway to sideway up ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสองกลางๆสามต้นๆพอเวลามันขึ้นมาอย่างเงี้ยบางบริษัทก็เลยมีการรู้สึกว่าเฮ้ย มีการ shift นะครับจากเดิมที่จะ หาแหล่งทุนจากการออกหุ้นกู้ก็ย้ายมากู้ยืม เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม โอ อาร์ กับแบงก์นั่นนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ Loan growth ของแบงก์อ่ะมันโตขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายภาพของทางผู้บริหาร Tisco กับ ไอซ์ ให้อ่าให้กับนักลงทุนใน Case Forward ฟังว่าเอ้ยกลไกมันเป็นอย่างนี้ซึ่งเรากำลังจะบอกว่าไอ้ขนาดแบงก์กาขนาดกลางอย่าง Tisco เค เค พี Loan growth มันโตเนี่ยแบงก์ใหญ่สามวันนี้เพราะฉะนั้น Loan growth อาจจะโตต่อและอาจจะดีกว่าที่คาดการไว้ได้แต่อย่างไรก็ตาม Credit Cost Coverage Ratio เอ็น พี แอล อันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของ ห้าหก แบงก์ที่เหลือนะว่าเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับประมาณนี้นะครับโอเควันนี้เราเลยแนะนำ
ครับ
เค เค พี เป็น Top Pick นะครับ Upside ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเหมาะสมอยู่บริเวณเก้าสิบบาทไอซ์แตะนิดนึงก่อนการประชุมของ เค เค พี เนี่ยไอซ์คิดว่าแบบมีโทนอะไรที่อาจจะออกมาเป็นจากผู้บริหารในเชิงบวกและลบได้ไหมครับ
โอเคเอ่อมองข้อบวกก่อนนะครับผมว่า ผมว่าข้อบวกเนี่ยที่จริงๆฟังมาหลาย meeting แล้ว management เนี่ยค่อนข้าง เอ่อสบายใจกับ
อ่าฮะ
ตัว asset quality ของเขา
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งเราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับ
โอเค
เอ่อแต่ว่าตัวเลขก็ค่อยๆค่อยๆ
ดี
confirm อ่า view management มาว่าเออมันคุมได้นะครับ
ครับ
ดังนั้นในในใน meeting วันที่ยี่สิบห้าก็คือสัปดาห์หน้าเนาะน่าจะน่าน่าจะเห็นตรงเนี้ยถ้า
อืม
reconfirm ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดี นะครับเอ่ออีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องจับตาที่อันนี้ผมไม่มั่นใจมันจะออกมาบวกหรือลบนะก็คือขาดทุนรถยึด
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเอ่อตัวเลขมันสูงแหละ เอ่อแต่มันสูงด้วยการรถยึดที่เยอะนะครับดังนั้นถ้าถ้ารถยึดมันเริ่มหมดเมื่อไหร่คือเริ่มหมดเฟสที่ต้องยึดรถเยอะๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันอาจจะลงถ้าลงก็เป็นเรื่องดี แต่อันเนี้ยเราคาดเดาไม่ได้นะครับเพราะว่าผมดูในไส้ในเนี่ยตัว
ครับ
มันจะมีบรรทัดหนึ่งเป็นตัว foreclosed property อะนะครับก็คือสินทรัพย์ที่ยึดมามันยังมันยังเยอะอยู่ นะครับไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยมันจะยังคงขึ้นสูงต่ออีกหรือเปล่าถ้าขึ้นสูงต่อก็เป็นเรื่องแย่นะครับตรงเนี้ยยังเป็น ห้าสิบห้าสิบ ครับที่ต้องรอ confirm view เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาเนี่ยว่า
โอเค
จะเป็นยังไงครับ
โอเคได้ครับประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทางไอซ์ครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน นะครับแต่เดี๋ยวระหว่างรอเอ่อ นิกเข้ามานะครับก็เดี๋ยววันนี้นิกจะมาอัปเดตนะครับแล้วเดี๋ยวผมตบให้ในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยววันนี้นิกเขาเขาจะเข้ามาอัปเดตในฝั่งของตัวเอ่อภาพรวมว่าเฮ้ยถ้าดูทรงแบบนี้นะครับเรากำลังจะเข้าสู่งบละแล้วคุณจะเห็นได้เลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยงบอเมริกานี่ออกมาดีนะแต่ผมเนี่ยช่วงนี้คุณจะเห็นแบงก์อเมริกาออกมารายงานงบดีนะเดี๋ยวเรามาดูไทยกันว่านอกเหนือจากแบงก์ที่ไอซ์บอกแล้วเนี่ย sector อื่นๆเนี่ยคาดการณ์งบจะเป็นยังไงแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับเราจะมาดูกันว่าเฮ้ยตัวไหนที่งบมันเป็นยังไงแล้วก็ราคาหุ้นมันปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้คุณเริ่มเห็นหุ้นแบบ bottom fishing แล้วคำว่า bottom fishing คือเฮ้ยเริ่มใกล้ๆก้นแล้วก็เริ่มค่อยๆแบบเอ่อเอ่อเริ่ม rebound ขึ้นมาบ้างแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามันมีตัวไหนที่มันน่าสนใจเพิ่มเติมอีกนะครับสวัสดีครับนิก
สวัสดีครับพี่บอม
โอเคนะครับอ่ะนิก present เชิญเลยครับ
ครับจริงๆถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามเนี่ยก็คือเริ่มจากกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็ถ้ามองไปในช่วงหลังจากเนี้ยเดี๋ยว week หน้าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Real Sector ละนะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับขออนุญาตกลับไปสองสไลด์ก่อนหน้านะครับ เอ่อภาพของในส่วนของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับในไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับถ้ามาดูนะครับในส่วนของตัว earning นะครับในฝั่งของกำไรของตลาดเนี่ยนะครับกำไรไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับอันนี้เราอิงจากตัว consensus นะครับมีการคาดการณ์กันว่ากำไรนะครับโดยรวมของตลาดไตรมาสที่สามเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด แสนล้านครับพี่บอมนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดหกห้า แสนล้าน ซึ่งตัวเลขตรงนี้เนี่ยนะครับยังเป็นช่วงที่นักวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ทำ preview นะครับยังออกมาไม่ครบนะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูณปัจจุบันเนี่ยนะครับการเติบโตเนี่ยนะครับยังเห็นโมเมนตัมการเติบโตในส่วนของ year on year ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ Q on Q เนี่ยอาจจะ drop ลงนะครับประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับผมคิดว่าแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่สามเนี่ยนะครับ sector ที่น่าจะเห็นทิศทาง earning momentum เนี่ยกำไรเติบโตทั้ง year on year เนี่ยผม list มาเนี่ยนะครับก็คือจะมีหลักๆเลยคือหนึ่งเลยคือ sector กลุ่ม food นะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของกลุ่มแบงค์นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม auto กลุ่มยานยนต์นะครับแล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่ม media นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มขนส่งนะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ากำไรนะครับในไตรมาสที่สาม sector ที่โตทั้ง Q on Q Year on Year เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของ sector ที่เป็นลักษณะคือ domestic play นะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกจำกัดนะครับรวมถึงในส่วนของการเปิดเมืองเปิดประเทศนะครับเราจะเห็นได้ว่าภาพของ earning กลุ่มแบงค์ที่ประกาศมาทั้ง เค เค พี TISCO เนี่ยที่ออกมาดีเนี่ยนะครับเราก็คิดว่างบในส่วนของกลุ่มแบงค์ตัวอื่นน่าจะออกมาดีรวมถึงถ้าเกิดมาดูเนี่ย sector ในส่วนของ domestic เนี่ยผมคิดว่าภาพของ earning เนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวนะครับ
อืม
ส่วน sector ที่แนวโน้มกำไรนะครับไตรมาสที่สามนะครับดูจาก Bloomberg คาดเนี่ยที่คาดว่าน่าจะออกมาไม่ดีคือหดตัวทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Global Play ครับพี่บอมหนึ่งเลยคือกลุ่มปิโตรนะครับสองคือกลุ่ม
อืม อืม
Energy นะครับคือ Energy เนี่ยโดนทั้งในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบที่ปรับลงจากไตรมาสที่สองรวมถึงในส่วนของตัวอัตราแลกเปลี่ยนด้วยในในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยที่อ่อนค่าขึ้นมาเกือบสามบาทเนี่ยตรงนี้ก็จะกดดันในส่วนของโรงไฟฟ้าอย่าง เอส พี พี นะครับอย่างกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็ถูกกดดันจากค่าการกลั่นที่ปรับลงมานะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
sector global play เนี่ยนะครับไตรมาสที่สามเนี่ยเราเชื่อว่า earning น่าจะออกมาไม่ดีนะครับรวมถึงในส่วนของ
อืม
ไอ ซี ที ด้วยคืออย่างที่พูดคุยกันเนี่ยนะครับก็คือเราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยเราจะเห็นประเด็นทั้งเรื่องดีลควบรวม True กับ ดี แท็ก ที่ทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่นักลงทุนเนี่ยเข้าไปเก็งกำไรนะแต่ถ้ามาดู core earning จริงๆเนี่ยผลประกอบการยังไม่ดีครับพี่บอม
ครับ
Impact จากภาพของตัว earning เนี่ยอาจจะถูกกดดันจากเงินเฟ้อที่สูงกำลังซื้อที่อ่อนอ่อนแอนะครับแล้วการแข่งขันที่ยังมีอยู่อันนี้คือสรุปภาพรวมแต่ละ
อืม
sector นะครับทีนี้เนี่ยผมก็ลองไปดูนะครับว่าภาพของกลยุทธ์เนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยผมผมคิดว่าภาพใหญ่เนี่ยนะครับก็คืออย่างที่พี่บอม call ไปนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับหลายๆ sector เนี่ยปรับฐานลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งดูจากในสไลด์เนี่ยนะครับผมก็ไป list มาเลยนะครับว่า return ของ sector นะครับแต่ละ sector เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ย year to date เนี่ยจะเห็นได้ว่า sector ที่ ให้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น sector อย่างกลุ่มท่องเที่ยวนะครับแล้วก็กลุ่มโรงแรมกลุ่มโรง กลุ่มโรงพยาบาลนะครับแต่ถ้าเกิดมาดูเนี่ยมีหลาย sector ที่ปีนี้เนี่ย year to date เนี่ยนะครับติดลบค่อนข้างจะเยอะนะครับซึ่งผมไฮไลท์ไปในส่วนของถ้านักลงทุนทุกท่านเนี่ยดูในส่วนของแท่งสีเหลืองๆเนี่ยอันนี้คือผมไฮไลท์มาว่าถ้าเราจะหาหุ้นที่อยู่ในโซนล่างนะครับแล้ว earning เนี่ยโตทั้งไตรมาสสามแล้วก็โตต่อในไตรมาสที่สี่นะครับ เรา list มาให้เลยนะครับว่ามี sector อะไรบ้างนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นอย่างส่วนในส่วนของกลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่ม food กลุ่ม agri นะครับกลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มรับเหมา กลุ่ม media นะครับรวมถึงกลุ่มไฟแนนซ์ด้วยผมคิดว่า sector ที่ผมไล่เรียงมาเนี่ยนะครับ earning เนี่ยโตทั้ง Q on Q และ Year on Year ทีนี้ถ้าเกิด
อืม
break down มาดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับอันนี้ผมคัดมามาเลยนะครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างล่ะที่เราประเมินนะครับนักวิเคราะห์ของกสิกรเนี่ยเราประเมินว่า earning จะโตทั้ง Q on Q และ Year on Year แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยนะครับยังอยู่ในโซนล่างนะครับเทียบกับจุดสูงสุดเนี่ยนะครับผลตอบแทนยังติดลบคืออ่าพูดง่ายๆก็คือยังไม่กลับไปในระดับก่อน เกิดโควิดนะครับรวมถึงยังไม่กลับไปทำ new high ของ high ในปีเนี่ยนะครับ
อืม
ก็สแกนออกมาเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมดหก sector นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไล่เรียงเป็นหุ้นเนี่ยนะครับอย่างกลุ่มกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มส่งออกอาหารนะครับอย่างตัว ซี พี เอฟ ที ยู นะครับราคาหุ้นเนี่ยนะครับยังมี upside จาก target price แล้วก็เทียบกับจุดสูงสุดของปีนี้เนี่ยยังติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
กลุ่มธนาคารนะครับอย่างตัว ที ที บี นะครับตัว บี บี แอล เอส ซี บี เนี่ยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือ upside จาก target price แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยนะครับเทียบจาก high เนี่ยนะครับยังเปิด upside เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆอย่าง
ครับ
Finance นะครับทั้งตัว เจ เอ็ม ที นะครับ แบม เอ เอส เค เนี่ยนะครับคุยกับคุณไอซ์เนี่ยก็คือ earning โตต่อเนื่องนะครับ พี อี เนี่ย forward พี อี เนี่ยค่อนข้างจะถูกมากนะครับจริงๆนักลงทุนสามารถที่จะแคปชั่นหน้าจอนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปทำการบ้านเพิ่มได้นะอันนี้เป็นหุ้นที่เราสแกนมาแล้วนะครับว่า
อืม
earning โตทั้ง Q Q on Q year on year แล้วก็ พี อี forward พี อี ถูกนะครับราคาหุ้นยังมี upside อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ผมสรุปเป็นกลยุทธ์ประมาณนี้ครับพี่บอม
โอเคครับ ได้เลยครับนิก วันนี้ขอบคุณทางนิกมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ